ผมขอ คุยในเรื่องของส่วนตัวของพี่อ้วนก่อนพอที่จะเล่าได้เนาะครับวันนี้
เล่าได้เจ้า
เล่าได้เนาะโดยเฉพาะเรื่องของครอบครัวเรื่องของส่วนตัววันนี้ที่สำคัญที่สุดคือมี คุณแม่มาเป็นกำลังใจแล้วก็เด็กๆน้องๆลูกๆหลานๆมาอยู่ในห้องส่งด้วยเนาะ
เจ้า
ครับ
ตอนเย็นต้องฮับลูกกลับบ้านนะเจ้าเลยต้องหอบกันมาตวย
ครับมาตัวเนาะครับ วันนี้ก็โดยเฉพาะเป็นชีวิตที่น่าสนใจครับพี่อ้วนครับโดยเฉพาะเรื่องการเพราะว่าเท่าที่รู้จักพี่อ้วนนะครับเป็นผู้ที่ เรื่องการเรียนการศึกษาก็บ่ได้จบสูง
เจ้าบ่ได้จบสูงเจ้า
ครับ ครับ
จบป.4 อะค่ะ
อืม
แต่ว่า ตอนนี้ก็เรียนกศนเนาะ
ครับผม
แล้วก็จบกศนละ จบม.6อะเจ้าแต่ตอนนี้เรียนกศนเพิ่มคือกศนภาคอินเตอร์เจ้า
ภาคอินเตอร์เป็นภาคภาษาอังกฤษ
เจ้าภาคภาษาอังกฤษ
โอ้ สุดยอดเลยนะครับ
เจ้า
จบแค่ประถมสี่
เจ้า
นะครับประถมสี่นะครับ ช่วงที่ ช่วงนั้นดำเนินชีวิตอย่างไรครับช่วงสมัยเป็นเด็กขึ้นมานะฮะ
อ๋อก็ที่บ้านจนเนาะ
ครับ
ที่บ้านอยู่บ้านนอกอะเนาะถึงเขาจะขยันยังใดก็
ครับ
ตึงบ่มีงานทำ
ครับผม
ก็เลยมาทำงานที่เจียงใหม่เนาะตอนแรกๆก็มาเป็นกระเป๋ารถเมล์อะเนาะ
กระเป๋ารถเมล์โอ้สมัยก่อนนี้นะครับสาย
เจ้ารถเมล์เหลืองอะค่ะ
รถเมล์สายเบอร์สายอย่างฮะผมจะได้เคยจะได้เจอก่อนเหรอผมนั่งสายหนึ่งประจำ
เออ เจ้าก็ไปทุกสายอะเจ้าสี่สายเนาะ
มี สี่สายมีสายหนึ่งสายสองสายสามสายสี่เนาะ
เจ้าเจ้า
ครับ
ก็ พอเป็นกระเป๋ารถเมล์ได้สักพักก็ไปทำงานร้านทองเนาะไปทำงานร้านทองก็เป็นช่างคัดเนาะแต่ว่าเราเป็นคนชอบงานฝีมือ
ครับ
ก็เลยคิดว่ามัน ตั้งแต่ตรงนั้นมาเราก็จะชอบงานฝีมือเนาะได้ทำงานได้ ได้ จับงานจิวเวลรี่
ครับ
ก็เลยชอบก็เลยติดตัวมาเจ้าก็เลยเอามาได้ทำมาหากิน
อ๋อ คือเดิมที่อ๋อถ้าอันเนี่ยพี่อ้วนไม่ใช่คนเชียงใหม่นะครับเนาะ
มาใจเจ้าเป็นคนเชียงรายค่ะ
เชียงรายนะอำเภออย่างครับผม
เจ้า อำเภอแม่สวยเจ้า
อำเภอแม่สวยนะครับคุณผู้ฟังนี่นะครับความใฝ่ฝันของพี่อ้วนเนื่องจากอำเภอแม่สวยมาปุ๊บเนี่ย
เจ้า
มีพี่น้องกี่คนครับพี่อ้วนฮะ
ทั้งหมดมีสี่คนเจ้า
สี่คนพี่อ้วนเป็นคนที่คนโต
คนกลางเจ้า
คนกลางเนาะครับเนาะ
เจ้า
ก็พอจบป.4 ปุ๊บก็เข้ามาเชียงใหม่
เจ้า
ครับมาสมัครเป็นกระเป๋ารถเมล์นะครับ
เจ้า
แหมถ้าเป็นรุ่นผมรุ่นเนี่ยคงได้เคยขี่รถเมล์รุ่นลูกๆหลานๆรุ่นนี้ก็คงจะบ่มีโอกาสได้ขี่แล้วนะครับเนาะ
เจ้าถ้าเป็นรุ่นกุ่นก่อนๆก็
ครับ ครับ
คุ้นๆหน้ากันอยู่อะเจ้า
คุณหน้าอยู่เนาะอาจจะเจอผมอยู่เนาะผมกับสิงห์ <laughs> สิงห์รถเมล์นะครับพอเป็นกระเป๋ารถเมล์แล้วก็มาอยู่ที่ร้านทองร้านทองนี่อยู่ที่เชียงใหม่นี่นะครับอยู่ที่
เจ้า เจ้า ร้านทองอยู่ที่กาดหลวงอะเจ้า
อ๋ออยู่ที่กาดหลวงนะครับอยู่ได้กี่ปีครับพี่อ้วนครับ
เจ้า อยู่ร้านทองได้ประมาณ3 ปีเนาะ
ครับ
แล้วก็พอเราเห็นลู่ทางว่าเออที่หน้าร้านทองเปิ้นมีเปิ้นขายของกัน
ครับ
ก็เลย ได้สตังค์จาก
การเก็บหอมรอมริบเนี่ยนะ
อ่า จากเก็บหอมรอมริบไว้ได้ทองมา2 สลึง
ทองสองสลึง
ก็ซื้อสองเอาทอง2 สลึงไปขายเนาะขายแล้วก็ไปซื้อ gift shop มานั่งขายที่หน้าร้านที่เราขออนุญาตเจ้าของร้านเนาะ
ครับขออนุญาตเจ้าของบ้านดีนะครับเท่าแก่
เจ้าเปิ้นก็ใจดีเปิ้นฮื้อขายอยู่หน้าร้านทองตักเส้งฮงเนาะ
อ๋อตักเส้งหงนะครับ
เจ้า แล้วเปิ้นพอขายอยู่ตรงนั้น ก็ไปซื้อตอนแรกก็ไปซื้อมาก่อนเนาะสร้อยลูกปัด
ครับ
ไปซื้อ
อ๋ออันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของ ร้านลูกปัดนะครับอ๋อตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ตรงนี้เนาะคือพูดง่ายๆว่าพี่อ้วนเริ่มจากกระเป๋ารถเมล์มาเป็นพนักงานอยู่ที่ร้านทองตักเส้งฮงเนาะ
เจ้า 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 เจ้า
ตักเส้งฮงสัก3 ปีนะครับก็เห็นช่องทางโอกาสว่าคนที่อยู่ในกาดหลวงนะเนาะ
เจ้า
ก็โดยที่เฒ่าแก่เพิ่นก็ใจดี
เจ้า
นะครับเพิ่นก็อนุญาตให้เขาขายก็เก็บหอมรอมริบก็ได้
เจ้า
มีทองสองสลึงสองสลึงสมัยนั้นก็หลายตังค์เนอะสมัยนั้นนะ
เจ้า เจ้าก็สองสลึงก็ขายได้ประมาณ4,000นะเจ้า
ครับ4,000โอ้สมัยนั้นเงิน4,000สมัยเมื่อ30 กว่าปีแล้วครับเนี่ย
เจ้า
ครับ
ก็เอาไปซื้อเก้าอี้มาตัวโต๊ะมาตัวเนาะแล้วก็ซื้อ
อืม
gift shop มาขาย
ครับ
gift shop มาขายก็พอดี ไปจับไอ้ตรงสร้อยลูกปัดเนาะแล้วมันขายได้ลูกสาวก็บอกว่าแม่อันนี้เราก็ทำเป็นนะอ่ะ
ครับ อืมลูกปัดนี่นะคือ
เจ้า
โดยพื้นฐานนี่ บอกเคยรู้เรื่องเลย
บ่เคยรู้เรื่องลูกปัดเจ้า
ครับลูกปัด เคยเห็นเขาเอามาขาย
เออก็คือไปซื้อมาก็ซื้อทั้งกิ๊บทั้งหวีทั้ง
อ๋อไป อ๋อซื้อที่เขาทำสำเร็จเรียบร้อยมาแล้วซื้อในเชียงใหม่นี่เหรอครับหรือว่า
เจ้า เจ้า ซื้อในเจียงใหม่ตอนนั้นก็ซื้อมาเล็กๆน้อยๆก่อนนะเจ้า
ครับเอาพอขึ้นได้ขายซื้อมาขายไปได้กำไรสักมาก
เจ้าเอามาขาย เออก็คือซื้อมาอย่างเส้น5 บาทก็ขาย10 บาทอะเจ้า
ครับผมเนาะอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะเข้ามาสู่อาชีพนะครับโดยการเป็นพนักงานลูกจ้างก่อน
เจ้า
แล้วก็เก็บหอมรอมริบแล้วก็เห็นว่าเออในกาดหลวงนั้นน่าจะมีโอกาสเขาน่าจะทำกันได้และบวกกับ ผู้ใหญ่ใจดีเฒ่าแก่กับเฒ่าแก่เปิ้นก็ใจดีก็สนับสนุนเนาะอย่างหนึ่งเขาก็บ่ได้เสีย
เจ้า เจ้า เจ้า
บ่ได้เสียการเสียงานเนาะ
เจ้า
ครับ
ก็ พอเราขายอยู่ตรงนั้นเนาะลูกสาวก็บอกว่าแม่เราก็ทำมาขายได้นะ
ครับ
ก็เลย เอาสตางค์ส่วนหนึ่งก็ไปซื้อลูกปัดซื้อหยังมาห้อยเองไงเจ้า
โดยที่ผมมีพื้นฐานผมมีความรู้อย่างเลยครับ
บ่มีเจ้าก็เห็นว่ามันเจ้า
อาศัยครูพัก อาศัยครูพักรักจำอาศัย
แกะเอาออกมาแกะเจ้า
เอามาแกะดูแล้วก็คือเอาตัวแบบที่เปิ้นทำมันน่ะเนาะ
เจ้า เจ้าแกะออกมาดูว่าเปิ้นทำอย่างไรอะเจ้า
ครับ
แล้วพอเราทำมาขายสักพักกลายปรากฏว่าแบบที่เราทำเองเนี่ย
อือฮึ
ขายดี
โอ้โห
ขายดีแล้วก็มีชาวต่างชาติเนาะมาจากออสเตรเลียเปิ้นซื้อแล้วเปิ้นซื้อไปฝากเปื้อนที่เมืองนอก
ครับ ที่เมืองนอก
เจ้าบังเอิญเปื้อนเนี่ยมีร้านขายของอยู่ หกร้าน
ครับ
ในนะ
ในต่างประเทศอะ
เจ้าในออสเตรเลียเจ้า
ในออสเตรเลียนะครับผม
เปิ้นมาตวยหา
โอ้โห
เปิ้นก็บอกว่า เนี่ยฉันอยากอันนี้สร้อยที่เธอแปลงแม่นกอ
ครับ
เจ้าแล้วก็เปิ้นก็มาสั่งเนาะตอนนั้นก็คืออู้ภาษาอังกฤษก็ยังบ่ได้เตื้อ
ครับ
แล้วก็เปิ้นมาซื้อสร้อยเปิ้นมาสั่งสร้อยเฮาแล้วก็เปิ้นจะต้องไปซื้ออย่างอื่นแหมเนาะ
ครับ
เปิ้นก็ถามว่าน้อง ถามว่าเฮามีอีเมลก่อ
ครับโอ้
ตำรวจที่หน้าร้านก็มาช่วยแปลให้เอ๊ะ
อีเมลสมัยนู้นเนาะ
เจ้าอีเมลคืออหยังเฮาก็บ่ฮู้เนาะ
เนาะ เออถ้าพูดแต่ถ้าโทรเลขกับโทรกับ
เจ้า ฮู้
จด
ฮู้แต่โทรศัพท์ก็ยังบ่ค่อยมีเตื้อ
โทรศัพท์กับ ครับอืม
เจ้า ก็ พอเปิ้นบอกว่าถ้ายูมี อีเมลเนี่ยฉันจะ ทำเสร็จฉันจะมัดจำไว้ให้เธอแล้วพอทำ เสร็จแล้วเนี่ยฮือถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปฮื้อ เฮาก็บ่รู้จักอีเมลเนาะก็เข้าร้าน อินเทอร์เน็ตคาเฟ่
อินเทอร์เน็ตคาเฟ่เนาะ
เจ้า ก็พอดีน้องคนที่จะเป็นเจ้าของร้านอ่ะเปิ้นใจดีมาก
ครับ
เปิ้นสมัครอีเมลให้
ครับ
แล้วกับนี้เฮาก็ติดต่อเปิ้นโดยที่เปิ้นไปซื้อของที่อื่นก่อนเนาะเปิ้นยังบ่กลับมาเตื้อเฮาก็
ครับ
ทำไปซื้อเปิ้นสั่งมาสิ แบบละ อย่างแบบละ10สีอย่างนะเจ้าเฮาก็เริ่มทำเสร็จก็ถ่ายรูปให้เปิ้นพอว่าแบบนี้แม่นก็แบบนี้แม่นก็โดยที่เฮาเขียนภาษาไทย
ครับ
แล้วน้องที่เป็นร้านคาเฟ่เนี่ย
เปิ้นก็เป็นภาษา
แปลเป็นภาษาอังกฤษเจ้าส่งอีเมลให้ลูกค้าเนาะ
อังกฤษเฮ้อ
พอ ออเดอร์ชุดนั้นน่ะได้มาแสนกว่าบาทเนาะ
อืม
ก็ทำให้เรามีกำลังใจขึ้น
ครับ
พอเราได้ออเดอร์มาเนี่ย ก็ ไปหาช่องทางว่าสินค้าที่เราทำขายเนี่ย
อือฮึ
มีคนซื้อมีคนชอบต่างประเทศเนี่ยมาตวยหา
ครับ
คิดได้ก็เลยคิดว่ายังไงเราไปรอดแน่
ครับ
แสนกว่าบาทนี่เยอะมากสำหรับเราตอนนั้น
เยอะมากในสมัยเฮาตอนนั้นนะครับจากทอง 2 สลึง
เจ้า ก็
4,000เนี่ยนะครับเนาะ
เจ้าก็เลยไปเซ้งตึกก็เจ้าไปเซ้งตึก ไปขายตึกที่อยู่ใน ที่อยู่ปัจจุบันนี้นะคะที่ในตอกเล่าโจเนาะ
ครับ ครับ
ก็ เฮาก็เริ่มทำแล้วก็พอเฮาจะต้องซื้ออุปกรณ์มาก็จะมีคนลูกค้าว่า อยากให้ทำสร้อยแบบนี้
ครับ
สร้อยมันปุดสร้อยมันขาด
ครับ
อยากให้ฮื้อซ่อมอย่างเจ้า
อือฮึ
ก็เลยลวดเอาอุปกรณ์มาขายตัว ก็เป็นการเริ่มต้นในการที่เฮา มีร้านลูกปัดอะเจ้า
ครับ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับคือพูดง่ายๆโอ้ผมถือว่าเป็น
เจ้า
มันบวกกับ ทั้งโอกาสทั้งโชค
เจ้า
นะครับคือถ้าพูดถึงในยุคนั้นก็เราต้องยอมรับนะครับว่า เป็นสิ่งซึ่ง แม้แต่คนอยู่ในกาดเองก็ไม่ได้คาดคิดนะครับ
เจ้า
เอ๊ะมันจะเป็น ผมว่ามันเป็นโชคเป็นวาสนานะครับเนาะ
เจ้า บางคนก็มองว่า ฮะสร้อยแบบนี้มันขายบ่ได้หรอก
ครับผม
ถ้าคนที่บ่รู้จักอะเจ้าแต่ฝรั่งเปิ้นจะชอบงานฝีมือเนาะเปิ้นจะชอบว่า
ครับผม อือฮึ
เปิ้นจะเห็นว่าคนไทยคิดได้อย่างไร
ครับ
อุ้ยทำไมเธอทำเก่งจังเลย
อือฮึ
เขานั่งร้อยอยู่ข้างถนนตอนนั้น
ครับ
คนเดินผ่านไปผ่านมาเปิ้นก็ชมเนาะว่า
ครับ
โอ้ทำไมร้อยได้เนี่ยฉันมีสร้อย
ครับ
ที่ลูกสาวซื้อมาให้แต่มันขาดอย่างเงี้ยก็ฮับซ่อมฮับหยังไปเตยเจ้า
นะครับซ่อมฮับทำไปตัวนะครับช่วงนั้น
เจ้า
และหลังจากช่วงนั้นก็ต้องลาออกจากร้านทอง
เจ้าก็ลาออกจากร้านทองแล้วก็มาเซ้งตึกเจ้า
พอได้เซ้งตึกที่อยู่ปัจจุบันนี่ครับที่เซ้งอยู่นะครับสมัยนั้นก็หลายตังค์นะครับ
เจ้า เจ้า เจ้า
ประมาณกี่ล้านครับสมัยนั้น
อ๋อก็คือเฮาเซ้งต่อเปิ้นมาเพราะว่าคนอื่นเปิ้นอยู่บ่ได้
ครับ
เฮาก็เลยไปเซ้งก็แค่เซ้งเจ้าอะเจ้า
อ๋อเช่าอยู่เดี๋ยวนี้เป็นของเฮาหรือยังครับ
เจ้า ยังบ่เป็นเจ้าก็ยังเจ้าเปิ้นอยู่
ยังไม่เป็นของเฮา เช่าเปิ้นอยู่นะครับ
เจ้า
นี่แหละครับคุณผู้ฟังครับ โอกาสมันอยู่กับเราตลอดนะครับมันเคาะประตูอยู่หน้าบ้านเราตึงวันนะครับมันสำคัญแต่ว่าเรานี่จะกล้าที่จะเปิดประตูรับโอกาสก็เช่นเดียวกันครับพี่อ้วนเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งนะครับซึ่ง อยู่ในตลาดนะครับหรืออยู่ในกาดนี่แหละครับได้เห็นโอกาสนี้ก็เลยเปิดโชคเปิดโอกาส โดยที่ไม่ได้คาดคิดเลยว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นนะครับอาจจะไว้เพื่อที่จะแบ่งเบาภาระบ่ได้จากเงินเดือนอยู่ร้านทองก็คงจะ พอได้กุ้ม นะครับก็มีทำ gift shop เล็กๆก็เพื่อที่มีเสริมนะครับบวกกับที่เจ้าของร้านอันนี้ต้องขอบพระคุณเปิ้ลเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่เปิ้ล ได้ให้โอกาสนะครับ นี่นะฮะคนจีนครับเวลาเปิ้ลค้าขายนะครับเวลาลูกน้องหรือคนที่ทำงานกับเปิ้ลไปเปิดร้านไปเป็นเถ้าแก่ที่ไหนเปิ้ลจะสนับสนุนและส่งเสริมสอนการค้าการขายเป็นปรัชญาเป็นเรื่องซึ่งผมว่า สุดยอดเลยครับเนาะจากป.4 อยู่บ้านนอกอยู่ที่อำเภอไกลนะสมัยนั้นเนาะกว่าจะมาเชียงใหม่ไม่ใช่มาง่ายนะครับเนาะ
เจ้า
ครับอำเภอแม่สวยนะครับ
เจ้า
ช่วงนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็ยังอยู่ที่พุทธนะครับเนาะ
ก็แม่ป้อแม่ก็ยังอยู่ที่แม่สวยเจ้า
แม่สวยนะครับเนาะ
เจ้า
ครับพี่น้องก็อยู่ขั้นหมดมีพี่อ้วนเข้ามาในเชียงใหม่
เจ้ามาคนแรกเจ้า
มาคนแรกเนาะก็คือหมายความว่ามาเอาตายเอาดาบหน้าละ
เจ้า
ครับมาใช้ชีวิตอยู่ไหนครับอยู่ที่เชียงใหม่
ก็
เริ่มแรกครับ
พอมาเป็นกระเป๋ารถก็คือเปิ้นมีบ้านพักฮื้อ
ครับ
มาอยู่ร้านทองเปิ้นก็มีบ้านพักฮื้อเจ้า แล้วพอมาทำเองก็ต้องไปเจ้าบ้านอยู่เนาะ
ครับ
เมื่อก่อนนี่ พอ เจ้าบ้านอยู่ก็หมายความว่าเจ้านอนที่ร้านหั่นนะเจ้า
ครับนอนที่ฮานนั่นนะครับเนาะ
เจ้านอนที่ร้านสักพักก็ซื้อบ้านเนาะ
ครับ ซื้อบ้าน
ก็การที่เรา จะเดินมาถึงตรงนี้เรามันไม่ได้ง่ายเลย
ครับเดี๋ยว สำคัญเลยนะครับโดยเฉพาะปัญหาหรืออุปสรรคอันนี้เป็นความสวยงามเดี๋ยวในเบรกที่2เราจะคุยเรื่องว่าพี่อ้วนเดินทางมาจากไหนครับสำหรับกว่าต่อสู้ฟันฝ่านะครับคุณผู้ฟังครับคนที่จะประสบผลสำเร็จนั้นไม่ใช่วันนี้พรุ่งนี้ก็จะประสบผลสำเร็จเลยต้องใช้ระยะเวลาตั้งแต่ระยะเริ่มต้นไปถึงระยะกลางจนถึงระยะที่ประสบผลสำเร็จแต่ละช่วงของระยะต่างๆที่พี่อ้วนเดินนั้น
เจ้า
บ่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบบ่ได้เป็นภาพซึ่งหลายๆคนอาจจะมองว่ามันง่ายมันใช่มันบ่ใช่
เจ้า
นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในช่วงเบรกที่2กับพี่อ้วนในเรื่องของว่าเส้นทางของวันนี้ พี่อ้วนนี่ประสบผลสำเร็จได้อย่างไรเริ่มต้นมาอย่างไรวันนี้พอมองเห็นแล้วนะครับว่า1เปิดประตูรับโอกาสคือเปิดรับโชค แล้วนะครับจนเกิดมี เป้าหมายเกิดขึ้นนะครับที่สำคัญที่สุดคือแรงบันดาลใจต่างๆอุปสรรคและปัญหาแน่นอนการเส้นทางตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะครับจากกระเป๋ารถเมล์นะครับจนมาเป็นผู้บริหารเป็นประธานบริษัทและที่สำคัญที่สุดครับคุณผู้ฟังทางด้านสังคม นะครับพี่อ้วนก็เป็นผู้ที่มีบทบาทหนึ่งนะครับในการที่จะช่วยทางด้านสังคมเดี๋ยวเราจะพูดคุยในเบรกหลังๆนะครับเดี๋ยวในเบรกนี้ให้คุณฟังรับฟังเพลงนี้สักหนึ่งบทเพลงครับ